Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 15 ตอนที่ 8 มุ่งหน้าสู่เมืองหลวงกันเถอะ ในที่สุดพรุ่งนี้พวกมุโคดะก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงกันแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นมุโคดะจะต้องเตรียมตัวบางอย่างเสียก่อน นั่นคือการเตรียมของบรรณาการให้แก่องค์ราชากับท่านเขาแลงลิช ในเรื่องนี้แม้มุโคดะจะขอความเห็นจากพวกเฟล แต่เจ้าพวกนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นพวกเฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง และซุยจึงเข้านอนกันแล้ว ส่วนมุโคดะก็เริ่มการเลือกของบรรณาการและดื่มชาที่เพิ่งได้มาหมาดๆไปด้วย ชาที่มุโคดะกำลังดื่มอยู่ในตอนนี้คือ ชาที่ได้มาจากกรานาโดส อาณาจักรเอลแมน เป็นชาปรุงแต่งที่มีใบชาผสมกับผลไม้แห้ง มีกลิ่นหอมของลูกพีชอ่อนๆ ดื่มแล้วจะให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ส่วนความคิดเห็นของมุโคดะคือ ชานี้มันอร่อยจริงๆ หลังจากดื่มด่ำรสชาติของชาเสร็จก็เริ่มทำงานกันต่อ อันดับแรกคือการเลือกของฝากให้กับท่านเขาแลงลิส มุโคดะได้เตรียมของต่างๆ ตามคำแนะนำของคุณแลมเบิร์ตแล้ว นั่นก็คือโอสถเทวะพลังเส้นผมจำนวน 3 ขวด และแชมพูที่ต้องใช้ควบคู่กันอีก 3 ขวด จากนั้นก็มีแชมพู ครีมนวดผม และทรีทเมนต์สำหรับภรรยาและลูกสาวของท่านเขา อีกอย่างละ 3 ขวด สบู่กลิ่นกุหลาบคุณภาพสูงอีก 6 ก้อน และยังมีครีม All in One อีก 4 ขวด นอกจากนี้ยังมี potion ของซุยระดับต่ำ 3 ขวด และ potion ระดับกลางกับระดับสูงอีกอย่างละ 1 ขวด มุโคดะจะนำของทั้งหมดที่ว่ามานี้ใส่ลงในกล่องสมบัติที่ได้มาจากดันเจียนเดอรานเป็นกล่องสมบัติที่มีอัญมณีประดับอยู่ ซึ่งมุโคดะคิดว่ามันดูดีอย่างมาก เท่านี้ของขวัญสำหรับท่านเขาแลงลิชก็พร้อมแล้ว ต่อไปเป็นของขวัญที่จะนำไปให้กับองค์พระราชา มุโคดะคิดว่าเขาควรจะปรึกษา guild master ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่ามันก็สายเกินไปแล้ว ดังนั้นมุโคดะจะทำการเลือกเองตามความเหมาะสม บางทีถ้ามอบเป็นพวกอัญมณีก็น่าจะดีเหมือนกัน พอคิดได้แบบนั้น มุโคดะก็นำอัญมณีที่ได้มาจาก dungeon ล่าสุดออกมาเลือก รวมถึงอัญมณีที่ถูกเก็บไว้ในกล่อง item box ด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ มันน่าหนักใจตรงนี้ เพราะมันมีจำนวนมากมายมหาศาลเหลือเกิน พอเป็นแบบนั้นมุโคดะจึงทำการตัด choice ที่ไม่ต้องการออกไป และนี่เป็นของขวัญสำหรับองค์ราชา เครื่องประดับชิ้นเล็กๆ หรือที่มีอัญมณีเล็กๆประดับอยู่ จึงได้ถูกคัดออกไปเรื่อยๆอย่างช่วยไม่ได้ ขอเป็นแค่เครื่องประดับที่มีอัญมณีขนาดใหญ่ประดับประดาเท่านั้น ที่มุโคดะเก็บไว้เป็นตัวเลือก แม้จะมีตัวเลือกน้อยลง แต่มุโคดะก็ยังเลือกได้ยากอยู่ดี อย่างแรกที่มุโคดะนำมาพิจารณาก็คือ มงกุฎไข่มุกที่ได้มาจากซาลิดดิสใน dungeon ล่าสุดที่เขาไป เป็นมงกุฎสุดสวยที่ประดับประดาไปด้วยไข่มุกเม็ดใหญ่และเพชรจำนวนมากมาย จากที่มุโคดะได้ยินมา คือไข่มุกเป็นสมบัติล้ำค่าราวกับของเซลล์ที่เหล่าผู้หญิงตบตีแย่งชิงกันเพื่อให้ได้มันมาซีกวาวยังพูดอีกอย่างว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุของสงครามก็ได้ มุโคดะเคยคิดว่าหากเป็นเช่นนั้นจริง มันก็ควรจะถูกเก็บไว้ในกล่อง item box แบบถาวร แต่เมื่อมุโคดะประเมินแล้ว มันก็ไม่เห็นบอกว่าเป็นอะไรที่ร้ายแรงแบบนั้นเลย และมุโคดะคิดว่าซีกวาวคงจะพูดโอเวอร์ไปเท่านั้นเอง ในขณะที่คิดแบบนั้น มุโคดะก็ถือมันเอาไว้ในมือ ซึ่งเขาก็ตระหนักได้ว่ามงกุฎอันนี้มันหนักจริงๆ จนกระทั่งสายตาของเขาเหลือบไปเห็นเพชรสีน้ำเงินที่ได้มาจาก dungeon บริชมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ Blue Diamond เม็ดนี้ว่าเคยเป็นต้นเหตุของสงครามอย่างแท้จริง แม้กระทั่ง skill ประเมินก็บอกแบบนั้น มันเป็นต้นเหตุของการล่มสลายของกลุ่มประเทศเล็กๆที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ยืนยันได้จากผลของการประเมินเลย และเมื่อเป็นแบบนั้น แม้ว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้นกับมงกุฎไข่มุกนี้ มุโคดะก็ไม่อาจจะเสี่ยงให้มันเกิดสงครามได้ ดังนั้นมุโคดะจึงเลือกที่จะเก็บอัญมณีที่มีความสุ่มเสี่ยงนี้เอาไว้ในกล่อง item box รวมถึงมงกุฎไข่มุกด้วย จากนั้นก็รู้สึกผิดหวังกับพวกมันเล็กน้อย แล้วมุโคดะก็ประเมินของที่เหลือต่อไป สิ่งที่เขาคิดจะมอบให้กับองค์ราชา เป็นกริชที่พวกเฟลนำออกมาจากถ้ำนาผีใน dungeon มันเป็นกริชที่ประดับประดาไปด้วยอัญมณี แม้จะไม่แน่ใจว่ามันใช้งานได้หรือไม่ แต่เรื่องความสวยงามนั้นมีอยู่เต็มร้อย อีกอย่างก็คือเพชรเม็ดใหญ่ที่พวกเฟลนำออกมาจากในถ้ำนาผีเช่นเดียวกัน นอกจากสองอย่างที่มุโคดะเลือกแล้ว ก็ยังมีแหวนทับทิมสร้อยข้อมือที่ประดับประดาเพชรและพลอย และกุณโฑทองคำซึ่งมุโคดะลืมไปแล้วว่าได้พวกมันมาจากที่ไหน แต่ว่ามันดูค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว งั้นก็ถวายของพวกนี้ทั้งหมดเลยแล้วกัน มุโคดะบอกเช่นนั้น เนื่องจากครั้งนี้มุโคดะเข้าไปถวายด้วยตนเอง เขาจึงเลือกถวายของแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบเต็มคาราเบล เพื่อไม่ให้น้อยหน้า ตามที่ตนเองคิดว่ามันโอเค แต่ว่าต้องไปเมืองหลวงจริงๆสินะมุโคดะพึมพำมุโคดะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไปเมืองหลวงแบบสุดกำลังแล้วเพราะดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องยุ่งยากแต่เมื่อเขาได้ตัดสินใจไปแล้วว่าจะไปยังไงก็ไม่มีทางปฏิเสธได้เอาเป็นว่าหลังจากจัดการเรื่องที่ไม่พึงประสงค์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยเที่ยวในเมืองหลวงอย่างเพลิดเพลินก็แล้วกันมุโคดะคิดแบบนั้นเพื่อเป็นการปลอบใจตัวเองก่อนจะดื่มชาอร่อยๆต่อไปเพื่อเติมความสดชื่นและเข้านอนเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้และแล้วก็มาถึงในวันที่ต้องมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงในตอนเช้ามุโคดะไปที่กิลด์นักผจญภัยก่อนเป็นอันดับแรกมุโคดะมุ่งหน้าไปที่โกดังหาลุงโยฮันเพื่อรับเนื้อที่ฝากชำแหละเอาไว้เป็นพวกเนื้อคอกคาทิสและเนื้ออื่นๆที่พวกเฟลไปล่ามาเมื่อวันก่อนเมื่อไปถึงแล้วก็ถามถึงเนื้อที่ว่าลุงโยฮันก็บอกว่าเสร็จแล้วก่อนจะนำเนื้อที่ฝากชำแหละออกมาทีละตัวทีละตัวจนครบหลังจากนั้นลุงโยฮันก็ถามมุโคดะว่าจะไปล่ากันต่อที่เมืองหลวงงั้นเหรอและก่อนที่มุโคดะจะตอบออกไปว่าไปที่เมืองหลวงจริงแต่ไม่ได้ไปล่าสักน้อยลุงโยฮันก็พูดออกมาก่อนว่ารอบๆเมืองหลวงอาจจะไม่มีหมอนตัวใหญ่ให้ล่ามากนักแต่ว่าถ้าล่าได้ก็แบ่งมาให้ทางนี้ช่วยจัดการบ้างก็ได้นะลุงโยฮันบอกแบบนั้นมุโคดะจึงคิดว่านี่จะไม่ฟังตูเลยสักนิดสินะตูไม่ได้คิดจะไปล่าเฟยแค่จะไปจัดการปัญหาที่เลี่ยงไม่ได้ให้มันจบๆไปเท่านั้นเองแต่ถึงแม้มุโคดะจะคิดแบบนั้นเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธความหวังของลุงโยฮันได้ไม่ใช่สิไม่ใช่ว่าปฏิเสธไม่ได้แต่ปฏิเสธไม่ทันต่างหากนั่นเป็นเพราะว่าเฟลได้เอ่ยปากรับคำลุงโยฮันตัดหน้ามุโคดะไปก่อนแล้วนั่นเองเฟลบอกว่าจะคาดหวังสูงก็ไม่แปลกเพราะมันไม่มีปัญหาสำหรับพวกข้าอยู่แล้วที่จะออกไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อยเพื่อล่าเฟลบอกเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าฮะเอาอะไรมามั่นใจขนาดนั้นล่ะเฟลตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่ากรพูดเสริมขึ้นมาว่าเอาละมีข้าอยู่ด้วยจะออกไปล่าให้ไกลน้อยยังไงก็สามารถไปแบบเช้าเย็นกลับได้ทันอยู่แล้วละใช่ไหมล่ะนายท่านผู้เฒ่ากรพูดเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าเดี๋ยวก่อนใครจะออกไปล่ากันผู้เฒ่ากรตอนที่คิดแบบนั้นโดลาจังก็เสริมขึ้นมาอีกว่าข้าเองก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเช่นกันรอแบบมีความคาดหวังได้เลยข้าเองก็ตั้งตารอเช่นเดียวกันล่าที่เมืองหลวงมันจะมีอะไรบ้างนะโดลาจังพูดแบบนั้นตามมาด้วยซุยที่บอกว่าซุยเองก็อยากล่าเนื้ออร่อยอร่อยเหมือนกัน ซึ่งมุโคดะก็ได้แต่คิดว่าไม่ต้องมาคาดหวังเลยนะพวกนาย ฉันจะไม่ออกล่าเด็ดขาด และจะไม่ออกไปที่ไกลๆด้วย มุโคดะคิดแบบนั้น พร้อมกับมองขอนลุงโยฮันที่พูดอะไรแปลกๆออกมา อย่างการบอกว่าคาดหวังการล่าของพวกเฟลเช่นนั้น การพูดแบบนั้นทำให้ตอนนี้พวกเฟลอยู่ในโหมดออกล่าแบบเต็มที่ แต่ว่านั่นอาจจะผิดที่มุโคดะเองก็ได้ ที่เขาไม่ได้เอ่ยปากห้ามปามตั้งแต่เนิ่นๆทำให้พวกเขาสนทนาออกทะเลมาไกลได้ถึงขนาดนี้ แต่อย่างน้อยๆมุโคดะก็ต้องจำใส่ใจไว้ล่ะนะ ว่าพอไปถึงเมืองหลวงก็ต้องระวังเรื่องการออกล่าเอาไว้ หลังจากจำใส่ใจไว้เช่นนั้น มุโคดะก็บอกลาลุงโยฮันแล้วออกจากโกดังมา พอไปถึงด้านหน้ากิลและกำลังจะไปหา guild master guild master ก็ลงมาจากชั้น2ของกิลพอดี guild master ทักทายมุโคดะโดยการขอโทษที่ตนมาสาย ซึ่งมุโคดะก็ตอบไปว่าตนเองก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน guild master บอกพร้อมเดินทางแล้ว แต่ตอนนี้เขามาพร้อมกับกระเป๋าแค่ใบเดียวเท่านั้น มุโคดะจึงถามเขาออกไปว่านั่นเป็น magic bag งั้นเหรอ ซึ่ง guild master ก็บอกว่าใช่แล้วละข้าได้มาตั้งแต่ตอนเป็นนักผจญภัยแล้ว guild master บอกเช่นนั้นดูเหมือนว่าเขาจะได้มันมาจากใน dungeon ของอาณาจักรเมาเวอร์ แม้ว่ามันจะดูเก่าแต่ก็เป็น magic bag ที่ดูทำออกมาเป็นอย่างดี และหลังจากคุยเรื่องนั้นจบ พวกเขาก็ตกลงที่จะออกเดินทางกันในทันที มุโคดะ เฟล ผู้เฒ่ากร โดราจัง ซุย และทีมของ guild master มุ่งหน้าออกจากเมือง โดยพร้อมเพรียงกัน พวกเขาตรงไปที่พื้นที่ราบในทุ่งหญ้า ซึ่งตอนนี้เหมือนจะกลายเป็นลานบินส่วนตัวของผู้เฒ่ากรไปแล้ว ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการขึ้นบิน และการลงจอดของผู้เฒ่ากรมากๆ ถ้าอย่างนั้นผู้เฒ่ากรรบกวนด้วยนะ พอมุโคดะพูดแบบนั้น ผู้เฒ่ากรก็ตอบว่า รับทราบนายท่าน จากนั้นผู้เฒ่ากรก็ขยายร่างใหญ่ขึ้น ทีม guild master ที่เห็นแบบนั้นก็พากันอ้าปากค้าง ตาสวดผู้ลู่ออกมาด้วยความตกตะลึง พร้อมกับพึมพำว่า พวกเราจะขี่มังกรไปจริงๆงั้นเหรอ มุโคดะจึงพูดว่าพูดอะไรกันครับ guild master เองก็บอกว่าจะขี่ไม่ใช่เหรอครับ อีกอย่างก็ทำการแจ้งเตือนเมืองต่างๆ ตามลายทางที่จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ guild master จึงตอบว่ามันก็จริงอยู่ แต่เราได้แจ้งเตือนเมืองต่างๆไปแล้ว เพื่อป้องกันความโกลาหลที่เกิดขึ้น มุโคดะก็พูดอีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นไปกันเถอะครับ แต่ guild master ก็เล่นตัวพูดว่าเดี๋ยวก่อนรอสักครู่ มุโคดะจึงถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ด้วยความสงสัย guild master จึงบอกว่าขอทำใจแป๊บหนึ่งมุโคดะจึงบอกกับ guild master ไปว่า พวกเฟลขึ้นไปนั่งแล้วยังไม่เห็นเป็นไรเลย เห็นไหมครับ แค่ขึ้นไปเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้น guild master ก็ยังคงเล่นตัวอยู่ เขาไม่ยอมขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่ากรโดยเด็ดขาด แล้วเอาแต่อ้างว่า ของแบบนี้มันต้องมีการเตรียมใจกันก่อนสิมุโคดะก็พยายามปลอบกิลมาสเตอร์ว่าไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรแค่ขึ้นไปด้านบนแล้วอย่ามองลงมาเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนั่นคือคำเตือนจากมุโคดะเป็นคำเตือนจากประสบการณ์จริงของมุโคดะเองเลยตราบใดที่เราไม่มองลงมาตอนขึ้นบินเราก็จะสามารถจัดการกับความกลัวของตัวเองได้ในที่สุดและในที่สุดกิลมาสเตอร์ก็บอกว่าได้ได้ได้ข้าจะขึ้นแล้วขึ้นแล้วมุโคดะเองก็ช่วยดันหลังของกิลมาสเตอร์ให้ขึ้นไปบนหลังของผู้เฒ่าก่อนเช่นเดียวกันและหลังจากที่ทุกคนขึ้นขี่ผู้เฒ่าก่อนครบแล้วมุโคดะก็ตบหลังของผู้เฒ่าก่อนเบาๆแล้วบอกว่าผู้เฒ่าก่อนทุกคนขึ้นมาครบแล้วหลังจากมุโคดะแจ้งเช่นนั้นผู้เฒ่าก่อนก็ตอบว่า ถ้างั้นเราก็ไปกันเถอะพอพูดเช่นนั้นเสร็จผู้เฒ่าก่อนก็เริ่มกระพือปีกบินความสูงค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตอนนั้นเอง ข้าจะลงแล้วข้าจะลง อยู่ๆกิลมาสเตอร์ก็ตะโกนออกมาเช่นนั้นใบหน้าของเขาซีดเซียวตั้งแต่เริ่มลอยตัวขึ้นกลางอากาศมุโคดะเองก็พยายามปลอบใจของกิลมาสเตอร์บอกให้เขาใจเย็นๆลงน้อยพร้อมกับพยุงร่างอันใหญ่โตของกิลมาสเตอร์เอาไว้ตอนนี้กิลมาสเตอร์กำลังโวยวายยกใหญ่แต่เหมือนว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุกิลมาสเตอร์ที่ควรนั่งเฉยๆตอนนี้กลับยืนขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยและในจังหวะนั้นที่เขาเหลือบสายตาไปมองด้านล่างอย่างลืมตัวกิลมาสเตอร์ก็ตาเหลือกหมดสติหลับกลางอากาศไปเลยท่ามกลางเสียงดูถูกดูแคลนของเฟลที่บอกว่าช่างน่าสมเพชนักส่วนมุโคดะก็คิดว่านี่คงเป็นสภาพของตัวเองในครั้งแรกที่ขึ้นขี่ผู้เฒ่ากรไม่กล้าไปว่ากิลมาสเตอร์เขาหรอกนะแล้วผู้เฒ่ากรก็บินไปอย่างสบายๆพามุโคดะเฟลโดราจังซุยและร่างของกิลมาสเตอร์ที่เป็นลมหมดสติไปมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงต่อไปนั่นเองแล้วก็จบตอนที่ 8 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 15 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย